สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านสวน ทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วก็ได้พักแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ไม่ได้มีงานอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ วันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินกันเนาะจะทำกับข้าวง่ายๆอยู่บ้านสวนนะครับ กินกันนี่ครับบรรยากาศบ้านสวนตอนเย็นๆนะครับ ฝนตกๆเพิ่งเสร็จก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้นะครับรั้วยังทำไม่เสร็จเลยนี่ ก็ฝนมันตกแย่งนะครับ ยังทำไม่เสร็จไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าบ้านไปทำกับข้าวนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับ อันนี้ก็คือสวนหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะเดิน ไปตรงสะพานแล้วก็เข้าบ้าน จะชอบไฟสีวอร์ม มันจะให้บรรยากาศแบบอบอุ่นดีครับ ไม่มียุงนะครับ แปลกดีเหมือนกันอยู่บ้านสวนแต่ไม่มียุง คือปกติที่อื่นก็จะมียุงนะ แต่ที่นี่ไม่มียุง เดี๋ยวไปดูมุม มุมที่เราถ่ายบ่อยๆนะครับ มันจะมีมุมที่เราแบบ ถ่ายวิวบ้านบ่อยๆจะเป็นมุมนี้ เดินอ้อมมานิดนึง จะเป็นมุมนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะแต่งตรงนี้ให้ดีๆ นี่ก็คือมุม มุมนี้คือสวยเลย คือชอบมุมนี้มาก มันมีเงาสะท้อนลงมาที่น้ำด้วย เมื่อก่อนยังไม่ได้ปูหญ้านะครับ ตอนนี้ปูแล้ว นี่ครับมุมนี้ มุมนี้คือจุดที่ชอบมากที่สุด มันเห็นบ้านครบดีครับ เห็นทั้งสะพาน เห็นน้ำ เห็นตัวบ้าน เห็น สนามหญ้า เนาะ พอหอมปากหอมคอ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันดีกว่านะครับ วันนี้ เมนูง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นต้มกระดูกหมู มา เรามาทำกับข้าวกันนะครับ อันนี้ซี่โครงหมูที่เราจะต้มวันนี้ อันนี้ตอนแรกจะต้มตุ๋นยาจีนนะครับ แล้วพอดีเครื่องไม่ครบก็เอาเท่าที่มีอยู่นะครับ กินง่ายๆนะครับ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเปิดแก๊สก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยหั่นหมู เปิดแก๊สเสร็จแล้ว ตบไอ้นี่ ต้นหอม เอ้ย ต้นหอม <laughs> หัวหอม ทุบแค่พอแตกนะครับ อืม แค่นี้ แล้วก็ใส่ลงไป ผม แล้วก็กระเทียมครับ กระเทียมก็ทุบแค่พอแตก ใส่ลงไป อืม อันนี้เดี๋ยวเราจะเหลือไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาซี่โครงหมูตุ๋นเนี่ยมาผัด กับ อ่า มะกอกดำมะกอกเขียว เนี่ยเป็นเมนูแปลกใช่ไหม เดี๋ยวลองดูว่ามันรสชาติมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ต้มก่อนเดี๋ยวหั่นหมูด้วยนะครับ <coughs> เก็บก่อนเดี๋ยวมันจะคาว ซี่โครงหมูนะครับ โอ้แข็ง <coughs> มันเป็นซี่โครงกระดูกอ่อนนะครับ โชคดีหั่นง่าย <coughs> ทั้งชิ้นแบบนี้เลย ก็คือเดี๋ยวในหม้อที่เราต้มนะครับ เราจะใส่ซีอิ๊วกับเกลือไปนิดนึงนะครับ ใส่ตามชอบเลย อืมน่าจะได้ <coughs> ซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ กับเกลือไปนิดนึง โอเค รอน้ำเดือดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาหมูที่เราหั่นไว้แล้วเนี่ย ซี่โครงเนี่ยมาใส่เลย น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลย โอเค ก็รอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับ ยังไม่ต้องไปคนอะไรมันมากนะครับ ในระหว่างที่รอหมูสุกแล้วก็หมูเดือดนะครับ ซี่โครงนะ เราไปเจออันนี้มาครับ ในตู้เย็น เต้าหู้ยี้ เดี๋ยวเราจะลองยำดูนะครับ มันเป็นอาหารของคนแก่โบราณนะครับ ที่เรา หลายๆคนที่อายุเกิน สามสิบห้า ปีน่าจะ เคยผ่านจุดนี้มานะครับ ก็คือ กินไอเนี้ยเต้าหู้ยี้นะครับ แทน แทน แกงต่างๆ หรือว่าเป็นน้ำพริกเป็นตัวแบบ เครื่องจิ้มนะครับ ก็คือสามารถเอามากินละเลงกับข้าวแล้วก็กินอ่ะอร่อยมาก เดี๋ยวเราลองมายำ เนาะ เดี๋ยวเรามาตักดูนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นแดงๆนะครับ เหมือนจะหมักมาจากถั่วใช่ป่ะ น่าจะถั่วแหละ อืม มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ นี่ ตักใส่ถ้วย มันทำมาจากถั่วนะครับ <coughs> แค่นี้ก็พอ นี่ก็กินได้หลายมื้อแล้ว แค่เนี้ย โอ้ย <laughs> ติดช้อน อ่ะ <coughs> ประมาณนี้ เหมือนเลือดเลย แล้วก็ยำนะครับ เราจะหั่นพริกซอยใส่ไปนะครับ ซอยพริกใส่ไป ยำง่ายมากครับ ใส่พริกใส่หอม <coughs> บีบมะนาวใส่นิดนึง แค่นี้ ที่เขาเอาไปใส่ในเย็นตาโฟอะครับ ตัวนี้แหละ อันนี้เลย แล้วก็ใส่มะนาวนะครับ <coughs> บีบมะนาวใส่ จิ๊ดจ๊าด นิดนึง แล้วก็คน <coughs> หืม คลุกข้าวกิน โอ้โห เค็มๆอะครับ เค็มๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ อร่อย กินข้าวได้เยอะเลยเนี่ย กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ จานถ้วยเนี่ย <laughs> เมนูถัดไปนะครับ ผัดมะกอกนะครับ ซี่โครงหมูตุ๋น อันนี้ก็คือสับกระเทียมกับพริกสดนะครับ ให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะกอกออกมาสับ กองไว้ด้านนึง มะกอกก็จะมีมะกอกดำ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ <coughs> แล้วก็มะกอกเขียว อันนี้หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หยิบมะกอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสองสีแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาแต่เนื้อของเขา ก็คือหั่นเอาแต่เนื้อ หั่นให้เป็นละเอียดนะครับ รสชาติมันจะเค็มๆฝาดๆนิดนึงครับ เวลาผัดไปแล้วมันจะหอมอะครับ หั่นให้ละเอียดนิดนึงนะครับ มีกลิ่นโดดขึ้นมาเลยอ่ะ <coughs> กลิ่นมันบอกไม่ถูกอะครับ มันคงคล้ายๆกับ ผัดหนำเลียบอะครับ ลองไปหามาทำดูนะครับเมนูนี้ <coughs> อ่ะหมูเริ่มตุ๋นได้ที่แล้วนะครับ เปื่อยละ <coughs> เมื่อกี้แอบใส่เห็ดไปด้วยนะครับ ในตุ๋นนะครับ นี่ก็ เริ่มเปื่อยละ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาหมูตุ๋นตัวเนี้ยไปผัด ผัดมะกอกกันส่วนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็กินทั้งทั้งแบบ ทั้งตุ๋นแบบนี้ครับ ก็คือได้ได้กินน้ำด้วย โอเค ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน นิดนึงไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ รอน้ำมันร้อนสักนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> เอาพริกกับกระเทียมที่เราสับรวมกันเนี่ย ใส่ลงไปผัด น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป ผัดให้หอมนะครับ สักแป๊บหนึ่ง <coughs> อืมหอมมาก อยากให้แบบ วิดีโอมันมีกลิ่นอะ <coughs> แล้วก็ใส่มะกอกนะครับ ที่เราสับไว้ ลงไป นี่ แล้วก็ผัด ต่ออีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันจะแห้งนิดนึง แล้วเราจะเอาน้ำสต๊อกที่เราต้มหมูเมื่อกี้ ใส่ลงไป นะครับ กลิ่นมันคล้ายๆต้มผักกาดดองครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เขา เซตตัวอีกนิดนึง ปรุงรสนะครับ เหมือนเดิมครัวไทยเราก็ต้องใส่น้ำมันหอย ไม่ต้องเยอะมาก น้ำปลาเราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่า มันดองมันมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็น้ำน้ำซุปเมื่อกี้ที่เราใส่ก็มีความเค็มอยู่แล้ว ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงครับ น้ำตาลโอเค ผัด หอมอ่ะทุกคน หอมมาก เราคนจนตัวซอสเนี่ยมันเริ่มแบบขลุกขลิก เริ่มน้ำแห้งแล้ว เราก็ใส่หมูลงไปเลยครับ อันนี้หมูที่เราตุ๋นนะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำ คนไปเลย มันจะเป็นผัดแบบแห้งๆอะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มผักหรืออะไรลงไปได้เลย ก็เพิ่ม อันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเห็ดลงไปนะครับ เพิ่มเห็ดลงไป เพิ่มเห็ดลงไป พอดีของมันเหลือในตู้เย็นนะครับ ก็เลยเอามาเพิ่ม <coughs> ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำสต๊อกเหมือนเดิม แค่นี้ หอมมาก เทใส่จานกันนะครับ อืม เสร็จแล้ว <coughs> นี่นะครับ ซี่โครงหมูตุ๋นผัดมะกอกเขียวมะกอกดำใส่เห็ดด้วย ลองทำชิมดูนะครับ รสชาติจะเหมือนกับเราไหมเนาะ <laughs> เราไม่ต้องมีหม้ออบแรงดันนะครับ มันดันเองนะ <laughs> อืม ควันพุ่งออกมาแล้ว นี่ หม้ออบแรงดันของเรา แล้วควันพุ่งออกมาแสดงว่าใช้ได้นะครับ นั่นไง สวย มีควันออกมาด้วย เป็นไง คือดีอ่ะ <laughs> สุกแล้วนะครับ หมูตุ๋นของเรา <coughs> เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วย แล้วก็กลิ่นว้าเปิดผ้าอบ ดูดิ น่ากินมาก หอมด้วย แต่รสชาติไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แต่หอม เดี๋ยวก็รู้ว่าหมดไม่หมด หืม ซดน้ำเนาะ โล่งคอ นี่จ้า หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า กับข้าวมื้อนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด เมื่อวานต้มหมึกกินกัน แล้วก็มีปลาแรดก้างปลาแรดนะครับ ก็คือจะแทะก้างมัน <laughs> ก็เลยยังเก็บไว้นะครับ มันยังมีเนื้ออยู่นะ แล้วก็มีต้มซี่โครงหมู แล้วก็มีผัดซี่โครงหมูตุ๋นใส่มะกอก แล้วก็มีไซโยเต้ ก็คือฟักแม้ว ยอดฟักแม้วอะครับ ผัดน้ำมันหอย <coughs> แล้วก็มียำ เอ่อ เต้าหู้ยี้นะครับ แล้วก็มีแกงส้มมะรุมใส่ปลากระป๋อง แค่นี้ มื้อนี้ง่ายๆ แต่กับข้าวเยอะนะเนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจเมนูไหนก็ลองไปทำดูนะครับ แนะนำเมนูนี้แปลกและใหม่ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชม ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องณบ้านสวนด้วยนะครับ บ๊ายบาย